สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยว boojib นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะตัว Make up remover นะคะหรือว่าตัว Cleanser ที่มันเป็นสูตร Green Tea สำหรับผิวบอบบางนะคะ ให้ดูกันก็ตัวนี้นะคะจะเป็น tester ที่ได้มาจาก บริษัทนะคะมา test ให้ลองกันดูก่อน นะก็ใส่ให้ขวดนี้มาก่อนแต่ว่าไซส์จริงเราจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะเป็น ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะ แอล สี่ นะคะ ใส่ที่มือเอาดำเลยจะได้เห็นง่ายๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัว waterproof eyeliner นะคะจาก Intuit ซึ่ง ได้รับความนิยมได้รับความนิยมโอ้ยพูดไม่ชัดจาก พี ที เอ็ม ซี แล้วว่ามันติดมากนะคะเป็นตัว eyeliner เล่นสงกรานต์ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยมันไม่หลุดแน่นอนแล้วก็ลิปสติกสีแดง สดมากจ้า <laughs> นะคะสดมากจ้าก็เดี๋ยวอันนี้นะสามจุดอาจจะใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าในทางที่จริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนื้อเจลของ Make up Remover จากชินโซนะคะจะเป็นเนื้อเจลไม่ใช่น้ำมันแล้วก็ oil นะคะจะเป็นเจลใสๆแบบนี้ กลิ่นหอมเป็น green tea นะคะแล้วก็เราก็บีบลงไปประมาณสองปั๊มเนอะถ้าประมาณนี้ก็ จริงๆสองปั๊มมันก็เยอะไปแล้วแหละแล้วก็มันจะเป็นยืดๆนะคะเหมือนเมือกหอยทาก เหมือน snail cream นะคะเหมือนเมือกหอยทากก็เราวนนะคะ รอบ อ่า พวกเครื่องสำอางเมคอัพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวก อายไลเนอร์นะคะหรือว่าจะเป็นลิปสติกหรือว่าอะไรก็ได้มันก็จะไปดูดซึมซับนะคะเห็นไหมคะ มันจะไปดูดซึมซับเนี่ยมันจะออกมาเป็นยืดๆติดกับเมือกมาพวกสีทั้งหลาย นะคะก็วนไป ใช้ นิ้วนะคะนวดวนนะคะคล้ายๆกับการมาสาจอุ๊ยอายไลเนอร์ออกไปแล้วนะคะตัวที่ติดที่สุดก็คือ Intuit ที่มันเป็น waterproof นะติดแน่นมากแล้วก็ลิปสติกด้วย ลิปสติกตัวนี้ก็ติดแน่นมากนะ แดงมากใช้วน นะคะก็ จริงๆตัวนี้นอกจากว่าเป็น Make up remover ได้แล้วอ่ะมันยังเป็น cleansing ได้อีกด้วยนะคะซึ่ง cleansing ตัวนี้เนี่ยมันจะไปเอาสิ่งสกปรกนะคะต่างๆที่มันอุดตันรูขุมขนของเราเนี่ยออกมานะคะทำให้หน้าเราอ่ะไม่เป็นสิวอุดตัน ตัวนี้มันเป็นสูตรจากญี่ปุ่นนะคะซึ่งเขาพิสูจน์มาว่า Green Tea อ่ะมันเหมาะสมในการทำความสะอาดของผิวหน้าแล้วก็ ทำให้อ่ายังไงอ่ะ ทำให้หน้าเราอ่ะสดชื่นแล้วก็เป็นสูตรผิวบอบบางต่อผิวแพ้ง่ายตัวนี้กำลังขออยอยู่นะผ่านแล้วแหละ เออนี่ค่ะสิ่งสกปรกต่างๆนะคะก็จะออกมาที่เจลเห็นไหมเดี๋ยวดูกล้องให้ดูใกล้ๆอยู่ไหนวะ อ่ะ โอ้เยอะแยะมากเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้สำลีเปียกชุบน้ำนะคะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าอะไรก็ได้เปียกนะคะชุบน้ำแล้วทำการเช็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นที่เราไปเผชิญสภาวะออกข้างนอกหรือว่าเป็นเครื่องสำอางจะหลุดออกมาหมดเลย ซึ่งมันเป็นการทำความสะอาดผิวหน้าได้เกลี้ยงและหมดจดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Make up remover นะคะ จะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าจะเป็นการ cleansing ก็ตามค่ะ และที่สำคัญเลยมันอ่อนโยนนะคะ ต่อผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็ตัวนี้จะทำให้หน้าไม่ฝืดนะคะทำให้ผิวคงความชุ่มชื้น ดูสิ สะอาดไหม หอมมากด้วยนะคะ เป็นสูตร green tea ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง เลิศมากนะคะ ตัวนี้ขอบอก come from Japan นะจ๊ะ โอเคละสาธิตแค่นี้ละวันนี้นะคะ พบกันได้นะคะ เร็วๆนี้ค่ะ พร้อมทั้งแจก tester ให้ฟรีก่อนนะคะ ทดลองก่อนใครไปละ บ๊ายบาย